สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรื่องราวของสงครามเลือดพันปีในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นของสองผู้ยิ่งใหญ่ไอเซนปะทะ yhwach ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างมั่นใจในพลังของตนเองมากตกลงแล้วพลังของใครนั้นเจ๋งกว่ากัน จากการ spoil bleach ภาคสงครามเลือดพันปีใน อี พี ที่ สี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ yhwach นั้นมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าพลังของ The Almighty นั้นเป็นพลังในการมองเห็นอนาคตและเปลี่ยนแปลงอนาคตได้นั่นเหนือกว่าพลังของการสะกดของเกียวกะซุยเงสึ yhwach นั้นจึงพูดอย่างเต็มปากเต็มคำและมั่นใจสุดๆนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ใช่แล้วครับในความเป็นจริงนั้นในตอนเรื่องที่เรานั้นได้เห็นกัน yhwach นั้นโดนสะกดด้วยเกียวกะซุยเงสึอย่างแน่นอนครับซึ่งเป็นความสามารถของขั้นที่ไกของไอเซนไปเต็มๆแจ่มแจ้งแน่นอนครับ ซึ่งไอเซนนั้นน่าจะปลดปล่อยดาบในช่วงที่ yhwach นั้นได้ออกมาจากประตูมิติแล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นช่วงไหนอาจเป็นตอนที่หลุดออกจากเก้าอี้ผนึกแล้วหรือเปล่าครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะไม่มีมือที่ใช้ในการจับดาบครับ เมื่อไอเซนนั้นหลุดออกจากเก้าอี้ผนึกแล้วก็เป็นตอนที่การสะกดจิตนั้นเริ่มทำงานอย่างสมบูรณ์ครับภาพของอิจิโกะและเรนจิที่กระโดดเข้ามาในตอนแรกนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาของไอเซนนั่นเองครับ yhwach ที่ทำลายดาบของอิจิโกะจากอนาคตจึงเป็นการทำลายดาบจากภาพลวงตาเท่านั้นซึ่งน่าจะเป็นดาบของไอเซนครับที่โดนเข้าไปแทนส่วนเรนจิที่ใช้บังไคและก็กระโดดเข้ามาก็เป็นภาพลวงตาซึ่งก็เป็นตัวของไอเซนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวของไอเซนครับที่ได้เข้าต่อสู้และก็ได้ใช้วิถีทำลายที่ เก้าสิบเก้า โกริวเจนเมสึนะครับสามมังกรน้ำสองมังกรเพลิงนะครับที่พุ่งเข้าโจมตี yhwach และก็โดน yhwach นั้นอัดจนกระเด็นไป อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวของไอเซนเองเช่นกันล่ะครับ และภาพของอิจิโกะนะครับที่ได้กระโดดเข้ามาโจมตี yhwach ต่อในทันทีและก็ใช้ดาบนั้นฟาดไปที่ yhwach และ yhwach นั้นก็ได้มารับเอาไว้ แล้วดาบนั้นก็ได้แตกหักไปครับ yhwach นั้นจึงอัดทะลวงไปเต็มลำตัว นั่นมันก็คือไอเซนนั่นเองล่ะครับสรุปแล้วนะครับช่วงเวลาตอนนี้ไอเซนคนเดียวล่ะครับที่ได้เข้าต่อสู้อยู่กับ yhwach และ yhwach นั้นก็โดนสะกดอย่างแน่นอนครับเพราะคิดว่าภาพลวงตานะครับที่เห็นว่าเป็นอิจิโกะที่แขนขาดนั้นคือเรนจิแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับคือไอเซนคนเดียวครับที่อยู่ณที่แห่งนี้ ฉะนั้นนะครับเกียวกะซุยเงสึนั้นจึงสามารถสะกด yhwach ได้อย่างแน่นอน ส่วนอิจิโกะตัวจริงนั้นโผล่มาตอนไหนครับไอเซนนั้นนะครับหลังจากที่โดนกระซวกนะครับไปเต็มลำตัวนั้นอิจิโกะก็ได้เข้ามาปักดาบและก็ฟาดฟันดาบเกตกะเทนโชเข้าไปครับตัดร่างของ yhwach ขาดครึ่งท่อนอันนั้นเลยครับคืออิจิโกะตัวจริง yhwach นั้นก็สามารถฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ และนั่นนะครับก็คือตามลายที่ผมจะปูเรื่องมาฉะนั้นนะครับสรุปก็คือไอเซนนั้นคิดถูกนะครับว่าเกียวกะซุยเงสึของเขานั้นสามารถยับยั้งพลังของตาทิพย์ที่มองเห็นและก็เปลี่ยนแปลงอนาคตของ The Almighty ได้ จากนั้นนะครับความเก่งของไอเซนนั้นคงเก่งโคตรๆนั่นเองครับ จากนั้นนะครับหากไอเซนเนี่ยไม่โดนผนึกไปอีกครึ่งตัวนะครับผมคิดว่า yhwach ก็เถอะคู่นี้สูสีอย่างแน่นอนครับ และการต่อสู้นั้นก็จะสนุกมากกว่าอย่างแน่นอนครับมากกว่าการต่อสู้ของอิจิโกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ อิจิโกะนั้นเป็นสายโจมตีกายภาพครับสู้กันแบบแฟร์ๆครับไม่มีทางที่จะเอาชนะ yhwach ได้เลยนั่นเองครับ แต่ต่างกับไอเซนครับที่เป็นสายวิถีมารและสามารถสะกด yhwach ได้ด้วยซ้ำบวกกับความแข็งแกร่งทางกายภาพเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไอเซนนั้นยังมีโอกาสชนะ yhwach ได้มากกว่าอิจิโกะอย่างแน่นอน แต่หากพูดกันนะครับในความเป็นไปได้ที่ไอเซนนั้นจะเอาชนะ yhwach ผมคิดว่าค่อนข้างยากมากเลยนะครับเพราะหลักๆแล้วพลังของ yhwach นั้นคือพลังในการมองเห็นอนาคตและสามารถปรับแก้นะครับอนาคตที่เขานั้นได้ตายไปแล้วให้เขานั้นสามารถฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ยังไงซะจะฆ่า yhwach อีกสักกี่ครั้งมันก็สามารถฟื้นกลับมาได้อีกครับ สู้กันไปนานขนาดไหนก็มีแต่จะเสียเปรียบแน่นอนนั่นเองครับ เนื้อเรื่องนั้นจึงให้อิจิโกะเนี่ยเข้ามาช่วยและก็เข้ามาร่วมมือกับไอเซนแทนครับเพื่อที่จะให้ไอเซนนั้นนะครับไม่ได้ดูโดดเด่นจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาของพระเอกนั่นเองครับและก็จะทำให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะชนะได้มากขึ้น yhwach นั้นที่ถูกปูเนื้อเรื่องมานะครับจนมีความแข็งแกร่งและก็โกงเกินไปครับทั้งดูดพลังจากมือขวาราชันวิญญาณมิมิอากิและตัวขององค์ราชันวิญญาณเองและยังดูดพลังจากการใช้อัตวาเรนดูดพลังของอัตวาและก็เจอราดมาด้วย เมื่อบวกกับพลังของดีอันไมตี้นั้นเข้าไปด้วย yhwach นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าเดินดินดีๆนี่เองครับ จากนั้นนะครับการที่ yhwach นั้นมั่นใจว่าพลังของดีอันไมตี้นั้นเหนือกว่าพลังในการสะกดของเกียวกะซุยเงสึนั้นมันก็ถูกต้องนั่นเองนะครับการที่ yhwach เชื่อแบบนั้นนะครับก็คงเป็นเพราะว่าอนาคตที่ yhwach นั้นเห็นเขาก็คือเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว แม้ว่าเขานั้นอาจจะโดนสะกดด้วยความสามารถของเกียวกะซุยเงสึยังไงแต่สุดท้ายแล้วเขานั้นก็จะรอดและกลายเป็นผู้ชนะอยู่ดีนั่นเองครับ นั่นคืออนาคตที่ yhwach ได้เห็นก็เป็นไปได้ครับ จากนั้นนะครับผมขอสรุปสาระของคลิปนี้กันเลยนะครับระหว่างไอเซนกับ yhwach นะครับที่มั่นใจในพลังของตนเองว่ามีความสุดยอดกันทั้งคู่เลยนะครับ พลังของดีอันไมจี้นั้นถือว่าเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงอนาคตผมคิดว่ามันมีความโกงมากกว่าครับผมให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยนั่นเองซึ่งก็เจ๋งกว่าแน่นอนครับ ส่วนพลังของเคียวกะซุยเงสึในการสะกดได้อย่างสมบูรณ์นั้นผมให้เก้าเต็มสิบครับ เพราะถึงแม้ว่าจะสามารถสะกด yhwach ได้แต่ก็ฆ่า yhwach ไม่ได้อย่างแน่นอนครับยกเว้นว่าได้เห็นความสามารถในขั้นของบังไคของไอเซนก่อนครับหากว่ามันเกิดชนะทางกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะชนะ yhwach ได้ก็คงเอาสิบเต็มสิบไปได้อย่างไม่น่าแปลกใจครับ จากนั้นนะครับความต่างของสองพลังนี้นะครับที่คิดว่ามีความได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างนะเป็นพลังที่สุดยอดทั้งคู่นั่นแหละครับซึ่งก็มีอะไรให้น่าแปลกใจได้อยู่ตลอดนั่นเองครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้ผมก็มาเพื่ออวยไอเซนโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆครับเหมาะที่จะได้เป็นพระเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้เป็นตัวละครที่น่าติดตามนะครับมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับหากทำภาคใหม่ออกมาแล้วให้ไอเซนเนี่ยเป็นพระเอกนะครับผมคิดว่าคงจะมีคนที่อยากดูนะครับมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับ ยังไงนะครับก็มาพูดคุยกันสนุกๆนะครับวันนี้ยังไงก็เจอกันใหม่ครับวันนี้ก็ลาครับขอบคุณครับ